บรรยากาศทุ่งนานะครับผม เบิ่งบรรยากาศให้เห็นนะครับผม ข้าวนะครับผม ข้าวของโยมเพิ่นนะครับ คันนาย่างเข้าไปบ่ได้เลย บรรยากาศให้เห็นนะครับ เบิ่งบรรยากาศให้เห็นนะครับ อันนี้จะเป็นข้าวเจ้านะครับผม ตัวนี้เป็นข้าวเจ้ามะลิกลาง น้ำยังบ่แห้งเลยนะ เบิ่งแน่ครับ ยังมีน้ำอยู่เลย เบิ่งดู เบิ่งบรรยากาศให้เห็นเลยนะครับผม นี่ข้าวเจ้า เบิ่งบรรยากาศให้เห็นนะครับผม ข้าวเจ้ามะลิกลางนะครับผม อันนี้บรรยากาศให้เห็นนะครับผม บรรยากาศให้เห็นเลยนะครับผม